ณ นน นิน เป็นพี่น้องฝาแฝดที่ไม่ค่อยรักกัน ต่างคนต่างคิดว่าตัวเองถูกละเลย แต่พวกเขาก็มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ ความรักที่มีต่อแม่ ทุกคนจึงพยายามทำให้แม่ภูมิใจ ณ เลือกเป็นพ่อค้า สะสมเงินทองเพื่อให้แม่สุขสบาย นนท์เลือกเป็นหมอ ช่วยเหลือผู้คน และหวังว่าจะดูแลแม่ได้ นินเลือกเป็นนักดนตรี เดินทางไปสร้างความสุขด้วยเสียงเพลง หวังจะนำบทเพลงไพเราะกลับมาให้แม่ฟัง หลายปีผ่านไป พวกเขาประสบความสำเร็จ แต่แล้ววันหนึ่งก็ได้รับข่าวว่าแม่ป่วยหนัก ทั้งสามรีบกลับบ้าน แต่ก็พบว่าพวกเขาอาจมาช้าเกินไป ณ เสียใจที่นำเงินมาช้า นนท์พยายามรักษาแม่สุดความสามารถ นินนำบทเพลงมา แต่ก็ร้องแทบไม่ออกเมื่อเห็นแม่ ในเช้าวันหนึ่ง แม่ฟื้นขึ้นมาด้วยใบหน้าสดใสเป็นครั้งสุดท้าย เธอบอกกับลูกๆว่า ตลอดชีวิตแม่ไม่เคยต้องการอะไรจากลูกเลย แต่ถ้าจะให้ของขวัญชิ้นสุดท้าย แม่อยากเห็นลูกๆรักกัน แม่จากไปอย่างสงบ พร้อมมอบของขวัญสุดท้ายให้ลูกๆ คือความรักและความเข้าใจ